สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
mthai ข่าวภาคซ่า
ข่าวภาคซ่าครับผมนะฮะวันนี้พบกับเต้ครับผม
พบกับตูนเหมือนเดิมเราสองคนกับประเด็นเด็ดๆวันนี้ในเรื่องของฮอร์โมน
นะครับผม
The Series ฮอร์โมนวัยว้าวุ่น
อ่าครับ
ช่วงนี้กำลังแรงเหลือเกินคุณเต้
โหยแรงมากนะพี่เพราะว่าจริงๆมันเป็นการตอบโจทย์ของแบบ ทัศนคติต่างๆของวัยรุ่นสมัยนี้เลยจริงๆนะเพราะถ้าเกิดว่าผมดูในตอนแรกผมต้องปรับนิดนึงนะเพราะว่าผมสมัยก่อนไง
ถูกต้อง
เออมันนานละของพี่นี่ยิ่งหนักเลยนะ
<laughs> แน
เพราะว่าวันนี้เป็นฮ่อร์โมนด้วยนี่ใส่แว่นดำมาปิดตีนกาปะเนี่ย
ไม่ยอมปิดตีนกันแล้วจะปิดตีนกูด้วยไหมล่ะ
ผมว่า
เอาเป็นว่าเรื่องของหัวใจวัยรุ่นเนี่ยถ้าผู้ใหญ่มองลงไปอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเด็กเดี๋ยวนี้มันคิดกันอย่างนี้ทำไมมันแรงกันอย่างนี้ทำไมมีแต่เรื่องความรุนแรงเรื่องเพศเรื่องอะไรไร้สาระแต่อยากให้คิดอย่างนี้คุณผู้ชมสำหรับคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะ
ครับผม อ่า อืม ครับผม อืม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  ครับ
ลองคิดดูว่าตอนเด็กๆเนี่ยคุณเป็นแบบนี้ไหม
เฮ้ยมันก็มีเหมือนกันมันเปลี่ยนไปตามสเกลนะ
คุณอยากไว้ผมยาวหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ในสมัยเรา
คุณอยากใส่ชุดไพรเวทมาโรงเรียนเนี่ยเรื่องของความสัมพันธ์เคยแอบชอบเพื่อนในห้องไหมคือปรากฏการณ์มันคนแชร์พูดถึงคนโน้นคนนี้มีแฟนเพจตัวละครออกมาเป็นเรื่องเป็นราว
แน่ๆเลย เออ ครับ
เช่นไผ่กับสไปร์ก็จะเป็นแบบคู่
อืม
bad boy bad girl หรือว่าจะเป็นเรื่องคู่จิ้นเรื่องของเด็กที่เป็นเด็กหน้าตาดีและชอบมีการตั้งคำถามว่าทำไมเราต้องใส่ชุดนักเรียนมาโรงเรียนล่ะเราก็เรียนดีได้นี่ทั้งที่ไว้ผมยาว
โอ้โห โอเคอ่ะ โอ้โหนะฮะ อ่า อืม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 ทำไมรอดอต้องให้ตัดทรงนักเรียนวะแต่ skinhead มึงหักคะแนนกูทำไมแม่งสั้นกูอีกขอหล่อแม่งไม่ได้เหรอช่วงนั้นแบ็คแฮมแม่งมาแรงมากใช่ป่ะ
ไอ้เหมือนกัน ไม่เรียบร้อยโดนหักคะแนน
แบ็คแฮ ม skinhead
นี่ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่เด็กสงสัยเพราะฉะนั้นถ้าเรามองด้วยหัวใจของความเป็นเด็กนะคุณผู้ชมเราจะเข้าใจเด็กมากขึ้นหนึ่งที่คุณเต้บอกผมว่าจริงมันไม่มากขนาดนี้กับสองบางคนบอกว่ามันมีอยู่แล้วแค่เด็กเดี๋ยวนี้เขากล้าแสดงออกขึ้นเราเลยเห็นมันมากขึ้นกว่าเดิม
อะไรเงี้ย โอ้ อืม ครับ ใช่ อืม อืม อืมครับผม
ของเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะถูกหมกไว้ใต้พรมใต้เก้าอี้ซุกไว้ใต้โน่นใต้นี่
สมัยผมมันจับมือมันเรื่องปกติถูกไหมพอเมื่อ5 ปีแล้วผมหันไปนั่งดูเด็กนะใน
ดูเด็ก
ดูเด็กดูเด็ก
โอ้ครับ
ไม่ใช่ดูเด็กนะนะ
ผมฟังไม่ถนัด
ดูเด็กดูเด็กนะโอ้โหแม่งกลายเป็นเรื่องชั่วเลย
ครับ ผมว่าเด็กที่เรียนเนี่ยโรงเรียนมัธยมนะถ้าเป็นอาชีวะเทคนิคอาจจะไม่อินเท่าไหร่เพราะสังคมจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่เด็กมัธยมเนี่ยอินแน่นอนด้วยสาเหตุดังต่อไปนี้ครับ
อืม
อย่างแรกเลยคือการตั้งคำถาม
โอ้เรื่องนี้นะครับสมัยเราเนี่ยนะเราจะถามตัวเองแล้วเพื่อนแล้วก่อวอร์ดกันเฮ้ยมึงว่าเป้าวะแบบเฮ้ยทำไมแม่งต้องให้ตัดผมด้วยวะแม่งแบบเซ็งไหวฮะตัดผมทรงนักเรียนทำไมตัด skinhead ไม่ได้อะไรเงี้ยอืม
แต่อย่างน้องพีทในเรื่องนี้เนี่ยคือตั้งคำถามกับอาจารย์ฝ่ายปกครองเลยในเรื่องจะมีอาจารย์คนหนึ่งที่เฮี้ยบมาก
อันอ่ะ ครับ
แล้วเด็กคนนี้ก็ผมยาวมาเรียนถามว่าทำไมต้องใส่ชุดนักเรียนทำไมต้องใส่ชุดไพรเวทผมมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องการเรียนครูถามคำถามหนึ่งว่าเฮ้ยคุณท้าทายผมเหรอบอกเปล่าผมไม่ได้ท้าทายผมแค่ตั้งคำถามซึ่งผมว่าประโยคนี้เด็ดมากนะ
ครับ อืมอืมอืม
เธอคิดจะทำอะไร คิดจะท้าทายครูอย่างนั้นเหรอ
ผมไม่ได้คิดจะท้าทายครับ ก็ครูยังไม่อธิบายเหตุผลเลยนี่ครับ ว่าทำไมผมต้องใส่ชุดนักเรียนมาเรียน
ก็คนไม่อยากใส่ไง ถึงครูจะอธิบายยังไง เธอก็หาเหตุผลมาเถียงอยู่ดีแหละ
ครูช่วยอธิบายเหตุผลที่ทำให้ผมอยากใส่ชุดนักเรียนได้ไหมครับ
อืมอืมอืม
คือคนชอบมองว่าเด็กที่คิดอะไรไม่เหมือนผู้ใหญ่เนี่ยคือการท้าทายคือการกบฏคือการแปลกแยกแต่จริงๆเนี่ยเด็กบางคนเขาก็มีเหตุผลของเขา
อืม อืม อ่าฮะ ถูก
ไม่ใช่ว่าทุกเรื่องเนี่ยมันจะแบบต้องการทำเพื่อให้สวนกระแส
นะฮะ อืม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 
เพื่อขวางโลกเสมอไปบางทีเราก็ต้องรับฟังก่อนว่าเด็กคิดอะไรแล้วจะได้อธิบายได้อย่างถูกจุดไม่ใช่แค่บอกว่าก็เขาทำกันมาแบบนี้ก็เลยต้องทำต่อไปผมว่านี่ไม่ใช่การตอบคำถามที่ดี
อืมอืมอืม อืมผมเคยถามเหมือนกันนะสมัยก่อนผมถามอาจารย์ว่าอาจารย์ครับ
ทำไมต้องใส่ถุงยาง
เพราะเดี๋ยวไม่ได้กินสไปซ์ไง
อ๋อเดี๋ยวจะมีหัวข้อต่อไป
เออ เออนะคือถ้าถามว่าถามอาจารย์อาจารย์ทำไมต้องตัดผมสั้นเนี่ยอาจารย์สอนนักเรียนเนี่ยนักเรียนแม่ง300กว่าคนตัดผมสั้นเนี่ยทำไมอาจารย์แม่งไม่ตัดมั้งวะ
ครับ เอ
ผมถามอาจารย์เลยผมถามอาจารย์
อ จารย์ตอบว่าไง
อาจารย์ตอบว่ามึงรู้ไหมว่าในชีวิตมึงเนี่ยมึงตัดผมทรงนักเรียนเนี่ยแค่ตอนนี้แหละพอมึงเลิกไปเนี่ยแล้วมึงจะคิดถึงแล้วมึงก็จะรู้ว่าบางครั้งเนี่ยมันสอนระเบียบวินัยให้มึงอาจารย์พูดแบบนี้เลย
อันนี้ก็ยังตอบดีนะ
ไอ้โอเคไงคือตอนนั้นยังแบบแบงค์ว่าระเบียบวินัยยังไงวะ
แล้วแต่เอาเข้าจริงๆเราคิดถึงจริงนะ
อ่ะใช่
คุณเคยคิดถึงชุดนักเรียน
ชุดนักเรียนเนี่ยผมชอบมากเลยผมจะซื้อเก็บไว้ด้วยชุดนักเรียนมีโบด้วยอ่ะ
หมายถึงชุดนักเรียนอะไรผู้ชายหรือผู้หญิง ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่นะ
อันนั้นคอซอง
อ๋อคอซองนะโอ้เชี่ย
นั่นดูโรคจิตมากหมายถึงคิดถึงบรรยากาศสมัยใส่ชุดนักเรียนเหยียบส้นรองเท้าใส่เสื้อออกนอกกางเกงคุณยังเรียนโรงเรียนชายล้วนถ้าคุณเรียนโรงเรียนสหคุณจะคิดถึงบรรยากาศอีกแบบเด็กผู้หญิงสระผมมาตอนเช้าแล้วคุณนั่งหลังเขาหรือเขาธงชาติหลังเขานะ
นะ คือ ผม เสื้อ นะ ผมเป็นคนโรคจิตเลย เคารพธงชาติหลังเขาเลยเหรอ
เอ้าก็ เราตัวสูงกว่าไงก็ต้องอยู่ข้างหลังเขาถูกต้องแล้วนี่แล้วเราก็ได้กลิ่นแชมพูอ่อนพัดมาจากเหนือลมเงี้ย
พี่โอเค อ่า
ผมว่าห้องที่มีบรรยากาศผู้หญิงอยู่ในห้องด้วยเนี่ยมันรื่นรมนะเว้ย ดีกว่าบรรยากาศชายล้วน
คือผมไม่เคยรู้เลยแต่ผมเห็นผู้หญิงแก้ผ้าสมัยเรียนครั้งสุดท้ายเนี่ยคือตอนเรียนอนุบาล
คุณก็คิดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเหรอ
โอ้ยโหผมคิดดิ
เหรอ
ผมแบบทำไมไม่มีอ่ะ
อ๋อ
ผมไปถามครูครูไม่ตอบผมว่าพี่นะ
เพราะนั้นผมว่ามันเป็นความสนุกอีกแบบหนึ่งที่อยากจะบอกน้องๆว่าเฮ้ยโตมาเนี่ยถึงแม้ตอนเนี้ยเราไม่อยากใส่ชุดนักเรียนเลย
ครับ เนี่ย
เราอยากไว้ผมยาวชิบเป๋งเลยโตมามันจะคิดถึงมันจะมีเรื่องราวแล้วเขาก็เปรียบเทียบว่าเด็กตั้งคำถามว่าเด็กในสหรัฐอเมริกาไม่เห็นต้องตัดผมเลย
อ่า นะฮะ อเมริกาเนี่ยนะครับเป็นชนเผ่าแต่ละเผ่าที่เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มคนหลากหลายมารวมคนอบอริจินมาอยู่แขกมาอยู่ผิวสีมาอยู่จะไปให้ทำยังไงตัดชุดนักเรียนแล้วไอ้ผิวดำจะตัดไงอ่ะเข้าใจป่ะเฮ้ยกูจะตัดมาเรียนไงวะ
หลากหลาย เข้าใจ เราก็ได้
เฮ้ยคุณต้องไปประเทศที่มีวัฒนธรรมดีคนจีนเองแม้แต่พม่าเองนะครับเวียดนามเองทวีปอาเซียนทั้งหมดทุกประเทศที่มีวัฒนธรรมล้วนใส่ชุดนักเรียนไปเรียนเปิดดูได้แล้วมีระเบียบหมด
เปรียบ ครับเพราะนั้นนี่คือประเด็นแรกเรื่องของการตั้งคำถามว่าเด็กเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้แบบรับอินพุตมาอย่างเดียวแล้วก็โอเคทำตามไม่อย่างนั้นเนี่ยเด็กนักเรียนไม่ต่างจากหุ่นยนต์นะฮะเราก็เคยรู้สึกแบบนี้เหมือนกัน
ครับ ใช่ ใช่ คือมันก็มีข้อดีนะที่เด็กสงสัยและตั้งคำถามเพื่อมีคนมาตอบแต่ถ้าเกิดว่าตอบดีด้วยต้องไม่ใช่หัวรุนแรงไงไม่ฟังเฮ้ยกูเชื่อของกูไม่ใช่คุณต้องไปนั่งคิดด้วยและนั่งวิเคราะห์ถูกไหม
ต้องคิดบนเหตุผล
การ ถูกต้อง
ไม่ใช่เรื่องของอารมณ์
ถูกต้อง
ประเด็นต่อไป
นะฮะ
นี่คือเรื่องของความรุนแรงไหนๆเราพูดถึงเรื่องความรุนแรงและเรามักจะบอกว่าเอ้ยเด็กนักเรียนที่ดีอย่าใช้ความรุนแรงต่อกันแล้วเราก็จะเอาว่าง่ายเราโลกสวยอ่ะ
ความรุนแรงนะฮะ อืมครับ อืม
เราก็จะไปให้ภาพว่าเด็กตีกันคือเด็กช่าง
อืม
ซึ่งจริงเด็กช่างดีๆก็มีเยอะนะถ้าจะว่าไปเขาไม่ได้ว่าตีกันเสมอไปเดี๋ยวนี้ในเรื่องนี้เขามีดึงเข็มกันด้วยนะ
อ่าอ่าอ่า โอ้เนี่ยผมโห มันคือมันเป็นสิ่งที่แบบมันเป็นวัฒนธรรมองค์กรว่ะ
เพราะฉะนั้นคุณเต้จะบอกว่าความรุนแรงเนี่ยมันมีทุกๆสมัยไม่ใช่มีแค่ตอนนี้แต่ด้วยความที่เราเห็นเยอะ
อืม ใช่ถูกต้อง ถูกต้อง ครับ
ก็กลับไปที่เรื่องของสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กมันไวเราแค่ถ่ายรูปจากมือถือปุ๊บกดแชร์ลง
อืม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  อืม ใช่
Facebook ลง YouTube ลง Twitter รู้หมดแล้วลง
ใช่ ใช่
Instagram
โอ้เฮ้ยมันมีมานานคุณโอ้คิด
โรงเรียนผมก็มีผู้หญิงตบแย่งผู้ชายมานานมาก
แอ ถูกไหม
หรือเดี๋ยวนี้อาจจะมีผู้ชายตบแย่งผู้ชาย
ถูกไหม ไอ้เรื่องผู้หญิงตบกันมีอยู่แล้วแต่วันนี้เนี่ยมันกลายว่าพอสื่อมันมากขึ้นพอมันเคยดูมันผ่านตาเด็กสมัยใหม่บอกว่าโอ๊ยไม่เอาละฉันจะไม่บัฟกันต่อไปละอารมณ์แบบคมอารมณ์แบบเมื่อก่อนมีแค่นี้หนังสมัยก่อนนะเดินมาผู้หญิงนะจะจริตขนาดไหนนะเดินมาโถ
คม
แค่ไหนนะ
ก็ นึกว่าแน่
นึกว่าแน่จริงแล้วด่ากันเว้ย
อีน่าโปรดอีน่าเย็ดไม่ต้อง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 
สมัยผมเป็นอย่างนั้นอย่างเดียว
ถ้าเราเปรียบเทียบหนังสมัยก่อนอย่างอากลิ้งไว้ก่อนกระโปรงบานขาสั้นอะไรในยุคแบบ10
เออ นะ
กว่าปีที่แล้วเนี่ย
ใช่
ก็จะมีแค่นั้นแต่เดี๋ยวนี้มันก็จะแบบเข้มข้นขึ้น
ถูกต้อง
หลากหลายและมีสีสันมากขึ้นแต่ผมว่าบางอย่างในซีรีส์เรื่องนี้มันก็เกินความจริงไปเช่นกรณีเด็กนักเรียนที่แบบพูดตอบโต้กับอาจารย์ฝ่ายปกครองอาจารย์ผมไม่ได้ตั้งคำถามผมแค่ท้าทายโหถ้าเป็นสมัยผมนี่โดนหวดแล้วนะเด็กผู้ชายเนี่ยโรงเรียนคุณดูดบุหรี่ในห้องน้ำป่ะแต่ในเรื่องนี้นี่คือดูดม้าหินหลังโรงเรียนเลยนะเว้ยผมว่ามันก็เกินไปนะว่าแบบเฮ้ยมันจะทำกันได้ขนาดอุกอาจงั้นเลยเหรอ
ถูกต้อง อืมอืม ห้องน้ำ คือ ผมว่าแม่งมาวันอาทิตย์
จะบ้าเหรอใส่ชุดนักเรียนเลย
<laughs> ไม่ใช่ไม่ได้ไงครูไม่เดินเต็มเลย
ใช่ใช่
เออมันคือมันเกินไปไง
และอีกหนึ่งประเด็นก็คือเรื่องเพศ
ครับ โอ้
เรื่องเพศเนี่ยคือประเด็นที่แซ่บที่สุดในฮอร์โมน
ผมคิดถึงเพลงนี้เลยอะ
อะไร
วัยรุ่นฮอร์โมนของเธอในเวลานี้กำลังคลุกกุนน่ะ
อ๋อ
วัยรุ่นฮอร์โมนของเธอในเวลานี้กำลังคุกรุ่น
พี่บุรินทร์กูไฟเดอร์เพลงนี้ฮอร์โมนเลยไปฟังเลย
จริงๆเพลงนี้ก็ ถึงเป็นเพลงเก่าแต่ก็ยังร่วมสมัยอยู่นะ
เฮ้ยความหมายดีนะความบริสุทธิ์ต้องเก็บไว้ดีๆคิดเอาไว้คิดถึงหน้าพ่อแม่เธอเอาไว้อะ
ในเรื่องความหมาย คือในเรื่องจะมีตัวละครเด็ดที่สุดตัวหนึ่งคือสไปร์คือมีทั้งจูบผู้ชายมีทั้งนัวเนียกับผู้ชายมากหน้าหลายตากระทั่งมีเพศสัมพันธ์ในโรงเรียน
ครับ โอ้
ซึ่งผมว่าฉากนี้ผู้ใหญ่หลายคนรับไม่ได้นะแต่ผมก็ยังชอบการสอดแทรกของคุณยงทรงยศพุ่มกับนะว่าแบบ
อืม อืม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 
มีฉากหนึ่งที่เด็กรุ่นน้องในกำลังนัวเนียกับพี่สไปร์อยู่
อืม
กำลังจะได้ที่แล้ว
อ่า
บอกว่าไม่มีถุง
อ่า
พี่สไปร์บอกไปเลยไม่ยอม บอกพี่ผมมีไหนบอกมีไงมีอารมณ์มีอารมณ์กูก็มีแต่ไม่มีถุงกูไม่ให้เว้ยนี่ก็จะเป็นประโยคของสไปร์ในเรื่องสไปร์ต้องใส่ถุง
แม่งใจ แม่งใจนะ โอ้เป็น
อย่างน้อยก็สอนไม่ใช่ว่าเฮ้ยเด็กไปมั่วไปมีอะไรกันก็ได้ติดโรคกันตายห่าหมดคือเรื่องเพศเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องที่ใครก็อยากรู้อยากเห็นเราปฏิเสธไม่ได้เพราะนั้นเด็กวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เขาก็อยากรู้อยากเห็นอยู่ที่ว่าคุณสอนเขายังไงถึงจะให้เขาอยู่ในลู่ในทางที่มันเหมาะสม
นะฮะ ใช่ ใช่ใช่ อืม คือแต่สมัยนี้ถ้าเกิดเอา fact ความเป็นจริงเนี่ยเอาข้อมูลสถิติเนี่ยท้องในวัยเรียนเนี่ยเยอะมากทำ
ถ้าท้องก่อนวัยเรียนนี่ประมาณ 2-3 ขวบเลยนะจะเด็กไป
เด็กไปเด็กไปนะปัญหาท้องในวัยเรียนนะครับทำแท้งอีกผม
<laughs> ครับ คือชีวิตก็พัง แล้วเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง
ใช่
<laughs> วันนี้หมดเวลาแล้ว แล้วเหนือสิ่งอื่นใดเด็กเนี่ยดูกันอยู่แล้วเรื่องนี้คงไม่ต้องเชียร์อะไรมากแต่แนะนำอยากให้ผู้ใหญ่ดูมากๆเพื่อให้รู้เท่าทัน
ครับ ใช่ถ้า คือไม่จำเป็นจะต้องมีลูกก็ได้นะคือคนที่กำลังจะมีลูกการดูนะมันเหมือนเป็นสื่อที่ซ้อนสังคมปัจจุบันไง
ครับ ผมว่า
คุณจะได้เข้าใจว่าถ้าเกิดลูกคุณเกิดมาเนี่ยในสังคมแบบนี้เนี่ยคุณจะสอนลูกยังไงให้เป็นคนดี
30ขึ้นไปเนี่ยควรดูแล้วจะได้รู้ว่าเฮ้ยเด็กเดี๋ยวนี้มันอย่างนี้เลยเหรอวะ
ถูกต้องนะฮะ ใครที่คิดจะมีลูกหรือพี่เนี่ยกำลังจะมีลูกใช่ไหม
ไม่มี
อ๋อเหรอ
ยังก่อน
โอเคโอเค
ยังไม่รีบ
โอเคโอเคโอเค
<laughs> คืออยากให้ผู้ใหญ่เข้าใจเด็กมากขึ้นมันแทนตำราทั้งหลายที่
นะ อืม อืม
คุณจะไปหามาอ่านนะ
ถูกต้อง
มันตอบได้เลยว่า
นะฮะ
วัยรุ่นมันไปถึงไหนกันแล้วดีก็เลยเอามาบอกต่อนะฮะส่วนที่ไม่ดีก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันวันนี้หมดเวลาแล้วกับ
ครับผม
mthai ข่าวภาคซ่าครั้งหน้าตูนเต้จะมีประเด็นมันๆอะไรแบบนี้มาพูดคุยกันอีกก็ติดตามได้ที่นี่ www.mthai.com นะครับ
แต่ว่าอย่าลืมนะฮะ mthai ข่าวภาคซ่านะครับอัปเดตใหม่นะครับกระแส on social ทุกอาทิตย์ครับเจอกันที่เดิมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ